สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สาวเรนูค่ะ มาค่ะพี่น้อง ไหนไม่พักสนี่ เลิกงานแล้วค่ะ นี่สาวนูจะมาเพาะ บวบ บวบเหลี่ยม บวบเหลี่ยมก็บวบหอม แล้วก็ฟักบ้านเองนะคะ แล้วก็มะเขือ แล้วก็ฟักทอง คลิปนี้สาวนูจะมาเพาะ ผักที่แบบเป็นลูกเป็นหน่วยด้วยค่ะ แล้วก็มะละ ครั้งแรกนะคะ ครั้งแรกที่เพาะเด้อ นะคะ เอามาค่ะ นี่ดินนี่เมื่อวานนี่แฟนค่ะไปซื้อมาค่ะพี่น้อง ซื้อมา6 ลูกนะคะ ความจริงอะเขาต้องเพาะกับดินที่ว่านี่หน่อยค่ะ แต่ว่าสาวนูคิดว่าไม่เป็นไรหรอก ลองเพาะกับดินอย่างนี้ดีก็โอเคนะคะ ประหยัด <laughs> นะคะ ประหยัด เอาดินอย่างนี้ก็ได้ค่ะพี่น้องเนาะ เราก็ วันนี้ทำงานค่ะ วันนี้สาวนูทำงาน นะทำงานก่อนนานๆกว่าจะได้เข้ามาเนี่ยค่ะ คนชอบพี่น้อง คนชอบค่ะนะคะ ค่ะ สาวนูก็จะใส่ถาดนี่เลยค่ะนะคะ เราจะปลูกอะไรก่อน สาวนูจะทำเป็นแบบตัวอย่างเด้อค่ะ ปลูกอะไรก่อน ฟักทอง อยากกินฟักทองบ้านเองสาวนูซื้อทุกเขาทุกปีเลยนะคะ วันนี้ปลูกปีนี้ปลูกเองนะคะ โอ้ ได้หลายเม็ดอยู่ค่ะ เพาะเลยนะคะ เพาะทุกเม็ดเลย นะคะ เอากระถางใหญ่นี่แหละ <laughs> ลองเพาะดูนะคะเนาะ เพาะเสร็จแล้วสาวนุจะไว้ในบ้านนะคะไว้ในบ้านเด้อ นะคะ เพาะไปเลย ปีนี้สาวนุปลูกผักเยอะค่ะพี่น้องค่ะ <laughs> กินแต่ผักไทยนี่นะคะ ปีนี้ตั้งใจกินแต่ผักไทยนะคะหน้าร้อนปีนี้ นะคะ นี่ ความสุขค่ะพี่น้อง ความสุข ความสุขนะคะ ความสุข อุ้ยไม่ต้องปลูกเยอะหรอกค่ะ เอาแค่นี้พอ เก็บไปก่อน กระถางนึงก็ได้ตั้ง 4-5 ต้นเลยนะคะ สาวนุคิดว่าที่เขาเลือกพันธุ์มาดีแล้วค่ะ ที่เขาขายเองนะคะพี่น้อง นะคะ เดี๋ยวถ้าเขางอกแล้วเดี๋ยวเราค่อยเปลี่ยนกระถางนะคะ นี่เราก็ ใส่ไปก่อนเลย อันนี้เก็บไว้ด้วยค่ะ เก็บไว้ อะไรลูก ฮะ ไม่ต้องมาที่หม่ามา ฮะ มาขอเขียนก่อนนะ มาเขียนก่อนว่าเป็น โอ้ เดี๋ยวเขียนก่อนนะคะสาวนูไม่ได้ มันต้องมี ที่ว่าถูกน้ำเราไม่ไหลไม่ออกอะค่ะ แต่เขียนไปก่อนเด้อสาวนูลืมเด้อ วางไว้ก่อน เดี๋ยวสาวนูค่อยไปเปลี่ยน กดลืมนะคะ สาวนูต้องไปเปลี่ยนอย่างอื่นแล้วก่อนรดน้ำแล้วสาวนูต้องไปหา อะไรที่เสียบ นะคะ ฟักทองอะไรไปแล้ว มะละ มะละนะคะ วันนี้อากาศดีดีค่ะ 13-14 องศานะคะเราไม่มีลมด้วยนะคะ มะละเรา โอ้ หลายเม็ดนะเนี่ย <laughs> ลูกๆก็ เห็นแม่อยู่ข้างนอกเขาก็มานะคะ โอ้สาวรู้แล้วค่ะเขียนข้างกระถางเลย ใช่ ออกไปเลยลืมไปค่ะนะ นี่เลยค่ะเขียนไปเลย ไม่ต้องหาอะไรยากนะคะ เอาอีกกระถางนึงนะคะ ฟักทองเอ้ยไม่ใช่ มะละขี้นก อุ้ย แตก ลืมเขียนไปว่าเราเป็นมะระขี้นก สาวนุมีสองอย่างนะคะ มะระยาวก็มะระขี้นกนะคะ ต้องเขียน อะไรอีก มะเขือ ปลูกใหม่ ปลูกใหม่ค่ะ ที่สาวนุปลูกอะ สาวนุไม่ค่อยแน่ใจคือกันว่าเป็นมะเขือ หรือว่าเป็นมะเขือเทศนะคะ พี่น้องค่ะ นะคะ <laughs> โอเค โอ้ย เดี๋ยว โอเคนะคะ เดี๋ยวสาวนุขออนุญาตปลูกก่อนเด้อค่ะ ยังไง เดี๋ยวเอามะเขืออีกอย่างนะคะ เอามะเขืออีกเนาะ มะเขือ แล้วก็มะเขือเนี่ย เดี๋ยวสาวนุก็ขออนุญาตทำต่อ เดี๋ยวสาวนุจะมาให้ดูผลงานด้วยค่ะ ไม่ได้หายไปไหนเด้อค่ะ <laughs> วันไหนสาวนุเงียบไปก็คือทำงานค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้ก็เวลาว่าง อู้ ผักงอกหมดนี่ อู้ เอาอีกกระถางนะคะ อีกกระถางนึงเด้อ มะเขือ มะเขือสาวนุอยากเพาะเยอะๆ ค่ะ ชอบกินมะเขือ โอ้ย เม็ดเยอะมากเลยพี่น้องค่ะ นะคะ งอกเลย ต้องเขียนมะเขืออะไรด้วยกลม เพราะว่าสาวนุมีมะเขืออีกอย่างหนึ่งคือมะเขือลาย ลายเหลี่ยมๆ นะคะ เอาค่ะ โอเคค่ะ เอาแค่นี้ก่อนเด้อค่ะ สาวนุ โอ้ ดูพี่น้องแดด <laughs> โอเคค่ะ พี่น้องจ๋า สาวนุขออนุญาตก่อนนะคะ ไป สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ไปแล้ว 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 วางก่อน